ปลายปีนี้ถึงปีหน้าเนี่ยมีแนวโน้มที่ดอกเบี้ยจะขึ้นไปอีกนะคะ และยิ่งมีประเด็นดราม่าเรื่องของผ่อนไปตั้งเยอะ แต่ว่าไปลงต้นแค่ 5 บาททำให้คนที่อยากมีบ้านอะกังวลใจมากๆเลยนะ ว่าจะสามารถผ่อนได้ไหม เมื่อไหร่หนี้เราจะหมดสักทีนะมีหลายสำนักข่าวเลยค่ะที่ออกมาพูดเรื่องของดอกเบี้ยแพงเก็บต้นแค่นิดเดียวเห็นไหม 5.5 ผ่อนไปตั้งหมื่นกว่าบาท เอาจริง ๆ แล้วนะคะ เราไม่ทราบเลยค่ะว่าทำไมเขาถึงตัดต้นแค่นี้ แต่ดอกเบี้ยนี้เนี่ยไม่ใช่ดอกเบี้ยบ้านหลังแรกใน 3 ปีแรกแน่นอนค่ะ ดอกเบี้ย 3 ปีแรกเนี่ยยังเป็นดอกเบี้ยที่เบาๆนะคะ แต่ว่าในลักษณะนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้ที่ว่าลูกค้าไม่สามารถรีไฟแนนซ์อาจจะเกิดจากตัวของเครดิตลูกค้าที่มีประวัติจ่ายล่าช้าจ่ายไม่ตรง หรือมีการค้างหนี้นะคะทำให้ยอดดอกเบี้ยนะคะ มันปรับสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วลูกค้าไม่ได้มีการทำเรื่องรีไฟแนนซ์หรือว่าทำเรื่อง retention ในธนาคารเดิมทำเรื่องลดดอกเบี้ยเพราะลดไม่ได้เนื่องจากว่าติดประวัติเหล่านี้นะคะ มีความเป็นไปได้เหมือนกัน
ช่วง 3 ปีแรกนะคะ เป็นโอกาสทองของการโปะต้นนะ ยอด 2 ล้านกว่าบาท ผ่อนเดือนละหมื่นกว่าบาทนะคะ จะเป็นดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าๆเป็นต้นอยู่ที่พันกว่าๆค่ะ อยู่ที่ประมาณนี้นะคะสมมติว่าเราเปลี่ยนดอกเบี้ยบ้างนะคะ เป็น 4%ทำให้ยอดผ่อนต่อเดือนต่ำลงนะคะ แปลว่าในช่วงนี้เก็บดอกเบี้ยต่ำใช่ไหมคะ เป็นโอกาสของเราในการโปะต้นมากขึ้นค่ะ เห็นไหมคะว่าจะไปอยู่ที่ดอกเบี้ยประมาณ 7,000 กว่า เมื่อกี้ 8,000 กว่าใช่ไหมแต่ถ้าดอกเบี้ยลดลงอะค่ะ มันก็จะไปอยู่ที่ดอกเบี้ยประมาณ 7,000 กว่า เป็นต้นอยู่ที่ 2,000 กว่าบาททำให้หนี้ของเราเนี่ยมีโอกาสลดลงเรื่อยๆนะคะ คราวนี้เรามาโปะต้นเพิ่มขึ้นเป็น 5,000 ถ้าเรามี 5,000 นะคะ บวกเข้าไป 5,000 ตรงนี้เนี่ยจะไปอยู่ที่ต้นอัตโนมัติเลยค่ะ เห็นไหมเมื่อกี้ 2,000 กว่าบาทใช่ไหมคะ แต่ตรงต้นนะคะอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าเลยแปลว่ามหัศจรรย์ของการโปะต้นเนี่ยสำคัญมาก ดังนั้นแนะนำให้ทุกคนโปะต้นค่ะ จะได้หมดเร็วขึ้นนะคะ และต้องผ่อนตรงด้วยนะคะ อย่าผ่อนล่าช้าเด็ดขาด เพราะว่าจะมีผลต่อการรีไฟแนนซ์และ retention ในธนาคารเดิมค่ะ ก็สามารถที่จะทำเรื่องลดดอกเบี้ยไปสู่ดอกเบี้ยที่ใกล้เคียงกับ 3 ปีแรกของเรานะคะ จะทำให้ผ่อนเบาขึ้นแล้วก็ไปโปะหนี้ได้มากขึ้นค่ะ สู้ๆค่ะทุกคน